โพธาราม เมืองเล็กที่มากด้วยเสน่ห์ ชุมชนเก่าที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและงานศิลป์ ให้เที่ยวสัมผัสบรรยากาศวันวานย้อนอดีต นี่จึงเป็นจุดหมายที่เราต้องมาเที่ยวโพธาราม และมาสัมผัสถึงความสวยงามในมื้อนี้ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ช่องสองล้อออนทัวร์จะพาทุกคนไปเที่ยวอำเภอโพธารามนั่นเองจ้า อำเภอโพธารามเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนั่นเองจ้า ตอนนี้เราก็พาทุกคนเข้ามาภายในอำเภอโพธารามแล้วจ้า บรรยากาศตอนช่วงเช้าๆนี่ก็อากาศก็ร้อนแน่จ้า แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปสถานที่แรก เพื่อเสริมความเป็นมงคล นั่นก็คือไปไหว้พระที่วัดโพธารามนั่นเองจ้า อำเภอโพธาราม ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำแม่กลอง ลำน้ำสำคัญฝั่งตะวันตกของประเทศไทย มีความสำคัญในฐานะเป็นแหล่งชุมชนตั้งแต่สมัยก่อน ประวัติศาสตร์ พบหลักฐานทางโบราณคดีสำคัญในแถบต้นน้ำ สถานที่แรกเป็นการเริ่มต้นของทริปนี้ เราจะพาทุกคนไปเสริมความเป็นมงคล ภายในวัดโพธารามจ้า ตอนนี้ก็จะพาทุกคนเข้าไปภายในอุโบสถ เพื่อกราบพระพุทธรูป ศิลปะสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปโบราณนั่นเองจ้า ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปภายในอุโบสถ แต่ว่าอุโบสถบ่เปิดจ้า เราก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ ภายในวัดให้ทุกคนชมกันจ้า อำเภอโพธาราม ถึงจะเป็นเมืองน้อยๆ แต่ก็มากด้วยเสน่ห์ กลิ่นอายของตลาดเก่า เล่าเรื่องราวงานศิลป์ล้ำค่า ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนเดินเที่ยวย่านเมืองเก่าโพธาราม จังหวัดราชบุรีจ้า ย่านเมืองเก่าของโพธาราม ที่มีอายุบ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี เป็นบ้านไม้สองชั้น มากมายผูกติดกัน หลายคูหา บางช่วงเป็นสองชั้น บางช่วงเป็นหนึ่งชั้น ย่านนี้นักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปแบบแนวย้อนยุค พร้อมทั้งมีคาเฟ่สวยๆ ให้ทุกคนได้นั่งพักผ่อน โพธาราม อำเภอใหญ่ของราชบุรี ที่รุ่งเรืองด้วยการค้า ดังปรากฏหลักฐานในบันทึกพระราชหัตถเลขา ฉบับที่สี่ ในรัชกาลที่ห้า กล่าวไว้ว่า ตำบลโพธาราม เป็นตลาดย่านสำเพ็ง ยืดยาวมาก มีผู้คนหนาแน่น จำนวนคนไทยในโพธารามมีถึงสี่หมื่น มากกว่าอำเภอราชบุรีเสียอีก เรื่องราวอันมากมายทางวัฒนธรรม รวมถึงเสน่ห์ย่านการค้าที่ยังหลงเหลือ และยังมีชีวิตอยู่ อันบ่ได้ปรุงแต่ง สำหรับผู้ใดที่มาเที่ยวราชบุรีก็บ่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวเมืองโพธาราม เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และกลิ่นอายย้อนยุค รอให้ทุกคนมาสัมผัสเสน่ห์ของโพธารามนั่นเองจ้า สถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยว นั่นก็คือ โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนั่นเองจ้า ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาภายในเขาชะงุ้มแล้วจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาชะงุ้ม ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนย่างชมบรรยากาศภายในเขาชะงุ้มจ้า เขาชะงุ้มนี่ตั้งอยู่อำเภอโพธาราม มื้อนี้เราจะพาทุกคนเที่ยวตั้งแต่ในอำเภอโพธารามจ้า เพื่อสัมผัสเสน่ห์ของโพธารามนั่นเองจ้า มื้อที่เรามาเที่ยวก็เป็นวันอาทิตย์จ้า คนก็บ่ค่อยหลายปานใด ตอนที่เราพากันวางแผนว่าเราสิมาเที่ยวโพธาราม เราก็เห็นในรีวิวว่าโพธารามนี่มีสวนดอกไม้แบบนี้ แต่ก่อนเราก็บ่ได้คิดว่าโพธารามจะมีสวนดอกไม้แบบนี้เนาะ เราก็นึกภาพแต่ว่าเออสวนดอกไม้ต้องอยู่ลพบุรี เราก็เลยเห็นทุ่งดอกทานตะวัน ก็เลยจะพาทุกคนมาชมทุ่งดอกทานตะวันอยู่เขาชะงุ้มจ้า เพื่อที่เราจะบ่ต้องไปไกลถึงลพบุรีนั่นเองจ้า ก่อนอื่นเราก็จะพาทุกคนย่างไปถ่ายรูปตรงรูปหัวใจสีแดงก่อนว่ามันจะสวยงามบ่จ้า แต่ถ่ายรูปออกมาแล้วก็สวยงามดีจ้า แต่ตรงที่ทุกคนมองเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นทุ่งดอกทานตะวัน แต่ว่าเขาเจ้าฮ้องก็ปลูกจ้า ทุ่งดอกทานตะวันก็เลยยังบ่ทันเป็นดอก ถ้าทุกคนอยากมาตอนที่เป็นดอก ต้องมาประมาณช่วงเดือนมกราจ้า เขาเจ้าจะมีงานชมทุ่งดอกทานตะวันเขาชะงุ้มนั่นเองจ้า ถ้าทุกคนอยากมาชมทุ่งดอกทานตะวัน สัมผัสถึงทุ่งดอกทานตะวันเหมือนลพบุรี ต้องมาเดือนมกราก็จะเห็นภาพแบบนี้จ้า เสียดายแรงทุกคนมื้อที่เรามา ดอกทานตะวันก็ยังบ่ทันใหญ่ เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บภาพดอกทานตะวันให้ทุกคนชมในเดือนมกราจ้า ว่าทุ่งทานตะวันเขาชะงุ้มจะสวยงามเหมือนที่อยู่ลพบุรีบ่จ้า สถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยว นั่นก็คือวัดกลางคลองข่อย อยู่ในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีจ้า อยู่ในโตเมืองของโพธารามนั่นเองจ้า เราจะพาทุกคนขี่รถเข้าไปภายในวัดแล้วจ้า ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปภายในวัด วัดกลางคลองข่อย บ่ระบุชัดเจนเวลาสร้างและวันเวลาในการสร้างในว่าสร้างในสมัยใด มีเพียงการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยอยุธยาเป็นราชธานีนั่นเองจ้า สมัยก่อนด้านหน้าของวัดกลางคลองข่อยนี่ จะหันหน้าไปทางแม่น้ำ เพราะสมัยก่อนเขาเจ้าจะเดินทางสัญจรทางเรือ พระพุทธรูปก็เลยหันหน้าไปทางแม่น้ำ แต่ปัจจุบันนี้ได้มีการสร้างถนนเข้ามาทางหน้าด้านหน้าของวัดก็เลยเปลี่ยนทางหน้าใหม่ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนเข้าไปกราบสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนั่นเองจ้า สมเด็จพุฒาจารย์โตตั้งอยู่ในอุโบสถภายในวัดแห่งนี้จ้า ประวัติยังเล่าไว้อีกว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้เคยธุดงค์มาวิปัสสนากรรมฐานที่วัดแห่งนี้ และได้มีการสร้างพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรนั่นเองจ้า
อิหยังเหรอ
ตอนนี้เราก็ขึ้นไปไหว้สมเด็จพระพุฒาจารย์โตแล้ว เราก็จะพาทุกคนย่างไปด้านหลังของวัด ที่มีพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้สร้างในสมัยก่อนจ้า วัดกลางคลองข่อย เป็นวัดที่มีเสน่ห์และมีโบราณสถานให้ทุกคนได้กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดมากมายจ้า ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปกราบพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรที่หันหน้าไปทางแม่น้ำให้เหล่าเทพเทวดาและมนุษย์สักการะประจำทิศตะวันตกนั่นเองจ้า กะการก่อสร้างพระพุทธรูปครั้งนี้ได้มีการอธิษฐานจิตและทำสมาธิพิจารณาสถานที่ก่อนก่อสร้าง พระประจำทิศณใต้ต้นโพธิ์ ปัจจุบันต้นโพธิ์ยังอยู่และเล่าลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์แรงจ้า ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนขึ้นไปกราบรูปหล่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โต เพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองจ้า สถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปชม นั่นก็คือวัดคงคาราม วัดสวย อำเภอโพธารามที่งดงามไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง อายุมากกว่าร้อยปีจ้า วัดสวยวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของอำเภอโพธาราม ที่มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม มีอายุมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียวจ้า ถือได้ว่าเป็นความสวยงามที่หาชมได้ยากมากจ้า ถ้าจั่งซั้นเฮาก็บ่รอช้าจ้า จะพาทุกคนไปเบิ่งภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยๆของอำเภอโพธารามจ้า วัดคงคาราม ตั้งอยู่ตำบลคลองตะคด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนั่นเองจ้า เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องราวของจิตรกรรมฝาผนังนั่นเองจ้า ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวัดสวยงามจ้า สำหรับผู้ใดที่อยากชมภาพจิตรกรรมฝาผนังใกล้ๆ จะได้เห็นเลยว่าภาพนั้นมีความประณีตและละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก ซึ่งสีของภาพนั้นเป็นสีจากธรรมชาติที่มีสารสกัดจากเปลือกไม้และดอกไม้ แนะนำเลยว่าถ้าผู้ใดมาวัดนี้แล้วจะอึ้งกับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามแบบนี้จ้า สถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยว นั่นก็คือวัดขนอน ถ้าพูดถึงหม้องเที่ยวในอำเภอโพธารามแล้ว ทุกคนก็ต้องบ่พลาดที่จะมาหม้องนี้ เพราะหม้องนี้เป็นวัดที่มีมรดกทางวัฒนธรรม นั่นก็คือหนังใหญ่วัดขนอนนั่นเองจ้า หนังใหญ่วัดขนอน เป็นสมบัติของชาติ ถ้าจั่งซั้นแบบนี้ทุกคนก็ต้องบ่พลาดที่จะมาเที่ยววัดขนอนนั่นเองจ้า ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาภายในวัดแล้ว เราก็จะหาหม้องจอดรถ เพื่อที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนชมกันจ้าว่าภายในวัดขนอนนี่จะมีหม้องเที่ยวหม้องใด ที่ ทุกคนจะตามเรามาได้จ้า ตอนนี้ก็กำลังจะพาทุกคนเข้าไปภายในพิพิธภัณฑ์ หนังใหญ่วัดขนอน พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนี่จะบ่เสียค่าบริการจ้า เข้าชมฟรีจ้า หนังใหญ่วัดขนอนเป็นวัดดังของจังหวัดราชบุรีจ้า ที่ตั้งอยู่ตำบลสร้อยฟ้า อำเภอโพธาราม ซึ่งที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนทางยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั่นเองจ้า เมื่อเดือนมิถุนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกด้วย โดยมาจากการอนุรักษ์หนังใหญ่ ซึ่งเป็นมหรสพเก่าแก่ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของวรรณคดี และผลงานพระราชนิพนธ์ผ่านทางศิลปะของตัวหนังนั่นเองจ้า หนังใหญ่วัดขนอนมีการผสมผสานบทพากย์และบทขับร้อง การบรรเลงดนตรีโหมโรงและวงปี่พาทย์และนาฏศิลป์ที่ใช้ในการเชิดหนัง ที่เป็นมหรสพโบราณที่หาชมได้ยากแล้วจ้า แต่เราสามารถชมได้ที่วัดขนอนแห่งนี้นั่นเองจ้า โดยจะมีเฉพาะช่วงเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนที่จะจัดขึ้นวันที่สิบสามและวันที่สิบสี่ของทุกปีนั่นเองจ้า ตัวหนังใหญ่นี่จะมีรวมทั้งหมดเก้าชุด มีมากถึง จำนวนสามร้อยสิบสามตัว ซึ่งจะมีการจัดเก็บและแสดงอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์วัดขนอนหนังใหญ่ และนำมาแสดงทุกปี เริ่มสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นผู้ริเริ่มในการแกะสลักตัวหนังคือ ท่านพระครูสัทธาสุนทรหรือหลวงพ่อกอม ถือเป็นสมบัติของชาติที่ควรอนุรักษ์ และควรเก็บรักษาไว้เป็นอย่างมากจ้า ตอนนี้เฮากะพาทุกคนมากราบหลวงพ่อกอม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนั่นเองจ้า ก่อนที่เฮาจะกลับบ้าน เฮาก็จะพาทุกคนไปกราบพระภายในอุโบสถ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาแลงประทับนั่ง ปาง มารวิชัย ศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี้เฮาก็ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้ว
ตอน
เฮาก็จะพาทุกคนเข้าไปภายในอุโบสถของวัดขนอนนั่นเองจ้า ภายในอุโบสถวัดขนอนจะมีประตูทางเข้าสี่ด้านจ้า เข้ามาภายในประตูแล้วเฮาก็จะพ้อกับเจดีย์ทรงคว่ำที่สร้างขึ้นสมัยอยุธยานั่นเองจ้า ตอนนี้เฮาก็จะพาทุกคนเข้าไปกราบพระปางมารวิชัยที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาจ้า รูปแบบของอุโบสถจะเป็นรูปแบบการสร้างในสมัยอยุธยานั่นเองจ้า ตอนนี้เฮาก็กำลังจะพาทุกคนเข้าไปภายในอุโบสถจ้า เปิดประตูเข้าไปภายในอุโบสถเฮาก็จะพ้อพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปศิลาแลงประทับนั่ง ปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ถึงต้นรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองจ้า ภายในอุโบสถสวยงามจ้า สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปเฮาจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาจ้า และบ่พลาดชมคลิปต่อไปที่เฮาจะอัปโหลดลงจ้า ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ช่องของเฮาตลอดมาจ้า